โอ้โอ้ช่วยพ่อเหรอ โอริโอ ช่วยพ่อเหรอลูก ว้าย ว้าย เนอะ เนอะเข้าไปทำอะไรอ่ะ เนอะเข้าไปทำอะไรครับ หนูเข้าไปทำอะไรครับ เข้าไปทำอะไรครับลูก หนูไปช่วยใครครับ ช่วยพ่อเหรอลูก ช่วยพ่อตัดกล้วยเหรอ เร็วไปช่วยพ่อตัดกล้วยเร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็วสิ เร็ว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  เร็วเร็ว อู้ โอ้ช่วยพ่อเหรอลูก แง่ อู้ โอ้ช่วยพ่อเว้ย โอ้โหคุณพ่อชุดทำงานใส่รีวายเลยเหรอคะคุณพ่อคุณพ่อรีวายมาใส่เลยเหรอเนี่ย อะไรเธอซื้อมาเท่าไหร่ต้องพัน นึกว่าของฉัน